สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถ Toyota อีกล็อตหนึ่งนะครับ เป็นล็อตปี 19 ตัว 2.4J เป็นตอนเดียว เป็นแบบเปิดข้างซ้ายด้านข้างซ้ายขวานะครับ เป็นรถสำหรับขนน้ำนะครับ นี่จะเปิดข้างนี่ครับ สไลด์ได้ซ้ายขวา นี่นะครับผม กลุ่มนี้เป็นรถปี 18 นะครับ เลขไมล์จะอยู่แสนกลางๆ ถึงแสนต้นๆ บางคันก็ไปปลายๆนะครับ จะมีอยู่ประมาณ 4 คันนะครับ ราคา 299 นะครับ 299,000 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีจอดอยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับนะแซมพาไปดูสักหน่อยนี่นะครับ ทั้งหมดเลยจอดอยู่ 5 คันนะครับ มาลองดูภายในสักคันหนึ่งนะครับ ภายในสวยงามครับ นี่ครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นอ๋อคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยนะครับ นี่มัวนิดนึงโฟกัส 6 สปีดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 158,000 นะครับ นี่ครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของเหมือนสไลด์เปิดข้างซ้ายขวาไว้สำหรับขนน้ำได้เลยนะครับ ปี 2018 นะครับ แซมเปิดจำหน่ายราคาอยู่ที่ 289,000 บาท 299,000 บาท โทษทีครับ 299,000 บาท เป็นตัว 2.4J นะครับ ปี 2019 นี่นะครับ ไว้สำหรับสร้างอาชีพได้เลยนะครับ รถกลุ่มนี้นะครับ ตรงตู้ตรงเนี้ยก็คือแซมขายแบบนี้เลย 299 ราคาเงินสดก็ราคา 299 นะครับ เงินผ่อนก็ได้ครับ ดอกเบี้ยถูกด้วย 2.99% นะครับสำหรับลูกค้ามีประวัติมีเครดิตดีนะครับผม นี่นะครับ รับประกันเหมือนเดิมครับ เครื่องยนต์กับเกียร์ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับผม ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้ที่แสมขาวครับ โทรหาแซมล่วงหน้าก่อน 1 วันนะครับ 0863543692 นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ